สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตผลการแข่งขัน ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม รายการ VNL ปี 2024 นะคะ แต่ก่อนเราจะไปวันที่ 20แพงขออัปเดตวันที่ 19 นะคะ คู่ของตอนกลางคืนเนาะก็จะเป็นคู่ของบราซิลเจอเซอร์เบีย แล้วก็คู่โปแลนด์เจอญี่ปุ่นนะคะสำหรับคู่แรกบราซิลเจอเซอร์เบีย บราซิลเอาชนะไป 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-19 และ 25-19 ค่ะ คู่ที่ 2 โปแลนด์เจอญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเอาความเหนียวสู้โปแลนด์ไม่ได้นะคะ แพ้ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 24-26 20-25 และ 23-25 ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผลของวันที่ 20 พฤษภาค่ะ คู่แรกตอนเที่ยงคืนก็จะเป็นฝรั่งเศสเจอตุรกีนะคะ ผลการแข่งขันคือฝรั่งเศสแพ้ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 19-25 16-25 และ 19-25 ค่ะ คู่ที่ 2 คือ USA เจอโดมินิกันรีพับลิก ผลคือ USA เอาชนะไป 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-20 และ 25-18 ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายของ week ที่ 1 รายการ VNL นะคะ เป็นคู่ของสาวไทยเจอเกาหลีใต้ ผลการแข่งขันคือสาวไทยพ่ายไป 1-3 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ 19-25 25-23 16-25 และ 18-25 ค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้สาวไทยกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ระบบทีมรวนบอลกลางไม่มาบอลเสิร์ฟไม่ดีนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ 4 นัดแรกในสนามที่ 1 เนี่ยเราพ่ายทั้ง 4 นัดเลย ก็สู้ต่อไปค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของสาวไทยจะแข่งในวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ เว้นไป1 week นะคะ เดี๋ยวเราจะบินไปแข่งที่มาเก๊าค่ะ หลังจากแข่งมาเก๊าเสร็จเราจะแข่งที่จีนนะคะ จะสนามใกล้ๆกัน จะไม่บินเหนื่อยและจะไม่เดินทางแบบ 1 วัน 24 ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงไม่ต้องปรับ time zone ไม่เจ็ตลง jet lag ด้วยนะ หวังว่าสนาม 2 สนาม 3 ผลงานจะดีขึ้นนะ ในสนามที่ 2 เนี่ย เปิดสนามเจอกับทีมชาติโดมินิกันตอนบ่าย 3 แมตช์ที่ 2 เจอทีมชาติฝรั่งเศสค่ะตอน 11โมงครึ่งแมตช์ที่ 3 เจอทีมชาติจีนค่ะ แล้วก็แมตช์ที่ 4 เจอบราซิลค่ะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Volleyball Home ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ